สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับเราต้องลองอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเกาะเกร็ดกันค่ะ เราจะนั่งเรือข้ามฟากไปนะคะ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปที่เกาะเกร็ดค่ะ ค่าโดยสารก็คนละ3 บาทนะคะ เรามองเห็นวัดที่เกาะเกร็ดค่ะ สวยมากเลยนะคะทุกคน วันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แดดแรงนะคะ ฝนยังไม่ตกค่ะ นี่เป็นเรือที่เรานั่งข้ามฟากค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินเที่ยวรอบๆเกาะนะคะ รอบๆหมู่บ้านมอญไปหาของอร่อยๆทานกันค่ะ เราเจอร้านแรกแล้วค่ะ เป็นดอกไม้ทอดนะคะ อันนี้เป็นชะพูทอดนะคะ แล้วก็ดอกเข็มทอดค่ะ สีชมพูนี่เป็นดอกเฟื่องฟ้าทอดนะคะ แล้วก็เป็นอัญชันค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นหน่อกะลาทอดค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เพื่อนๆเราเดินมาเจอของโบราณนะคะ ที่บางคนอาจจะเคยเห็นและบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ เขาเก็บไว้ให้คนรุ่นหลังได้ชมกันนะคะ ใครเคยเห็นบ้างคะ เยอะหลายอย่างเลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นของเล่นอีกแบบหนึ่งค่ะ เป็นของเล่นตอนเด็กๆนะคะ ใครเคยเล่นบ้างคะ ถ้าใครบอกว่าได้เล่นนะคะ อายุไม่ต่ำกว่า 50 แน่ๆค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นการจำลองเครื่องปั้นดินเผาของเกาะเกร็ดที่ขึ้นชื่อเลยนะคะ นี่นะคะเป็นเตาเผาค่ะ จำลองมาให้ชมกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นของเล่นของเด็กๆสมัยก่อนนะคะเพื่อนๆ ไม่อยากบอกเลยนะคะว่าเคยเล่น เพราะบ่งบอกอายุมากเลยค่ะ ตรงนี้เป็นชุดเบญจรงค์นะคะเพื่อนๆ มีหลายแบบสวยๆทุกชุดเลยค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นขนมหวานค่ะเพื่อนๆ สวยแล้วก็น่าทานมากเลยค่ะ มีเยอะมากเลยค่ะ วันนี้มาเดินเที่ยวมาเดินซื้อของที่เกาะเกร็ดสนุกมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆว่างอย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะคะ ก่อนกลับพาเพื่อนๆไปแวะไหว้เจดีย์กันก่อนนะคะ เป็นเจดีย์ที่มีเอกลักษณ์มากเลยค่ะเพื่อนๆ จะเอียงไปทางแม่น้ำนะคะ แต่ไม่ล้มค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ